ค่ะ
ถ้าถามผมอะนะไม่ว่าจะนายกเป็นใครมันอยู่ยากถ้ามันละส่ำละสายแบบนี้ฝ่ายประจำแม่งทำงานไม่ได้คือมัน
ไม่สั่นคลอนใช่ไหม
ไม่คือก็ต้องเป็นอย่างนั้นณขณะนี้ก็พูดณตอนนี้ยังเป็นอย่างนี้อยู่
ค่ะ เดี๋ยวนะนุ่นน่ะเข้าไปฟังเหมือนกันจริงๆถ้าฟังเสียงของคุณทักษิณแล้วนุ่นก็จดมาว่า wording เขาพูดว่าอะไรคุณทักษิณบอกว่าไม่ได้สั่นคลอนนะสำหรับพรรคร่วมเนี่ยแล้วก็พูดถึงคุณอนุทิน
ณตอนนี้
บอกว่าตอนนี้ยังกอดได้อยู่พร้อมกับเอามือลูบข้างหลังไม่ใช่แบบสวมกอดอย่างนี้นะ
เขาเป็นผู้ใหญ่กว่า
ค่ะ
คุณ
คุณอนุทินก็รับไว้
อนุทินเนี่ย คุณอนุทินเขาเป็นรัฐมนตรีสมัยพรรคไทยรักไทยนู่นมัน
ค่ะ
จะเรียกว่าข้าเก่าเต่าเลี้ยงก็ได้ พูดอย่างนี้ก็ได้เพียงแต่ว่า
อ๋อ
เวลามันเปลี่ยนไปเขาก็เติบโตขึ้นเขาก็ต้องมีบทบาทอะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ อืม
คราวนี้มันเกิดความชุลมุนเนี่ยไอ้เรื่อง ไปเรื่องสวทั้งสวสำรองทั้งสวตัวจริงโยงใยกับ DSI โยงใยกับกกต.วุ่นวายไปหมดเนี่ยแล้วยังมีคนจะมายุบพรรคภูมิใจไทยคือไปโยงอีกคุณกุสุมาอะไรวตีอะไรนั่นน่ะ
ค่ะ กุสุมาลวตี
สิริโกมุตเนี่ยเคยอยู่พรรคเพื่อไทยอะไรต่ออะไรก็กลายเป็นว่าไปอยู่นั่นเอาแมวมาจับหนูเขาเล่นชื่อแมวเอาแมวมาจับหนูเขาบอกไม่มีแมวเมื่อ
ค่ะ
คือตอนนี้ ความชัดเจน มันจะต้องจบแล้วพูดง่ายๆว่าเฮ้ยคุณจะอะไรกันก็ตามทีเนี่ยคุณต้องจบแล้ว
ค่ะ
เพราะถ้าไม่จบตอนนี้คุณคาราคาซังแบบนี้ไปเนี่ย
อืม
รัฐบาล มันอยู่ยากถ้าถามผมอะนะไม่ว่าจะนายกเป็นใครมันอยู่ยากถ้ามันละส่ำละสายแบบนี้ฝ่ายประจำแม่งทำงานไม่ได้
ค่ะ